ทุกคนครับ ก็เดินทางมาถึงบึงกาฬแล้วนะครับ วันนี้ก็มาถึงตอนเช้าเนาะถึงตอนตี 4นะครับ อยู่ที่บึงกาฬ ว่าอย่างไรก็ให้เอารถไปใส่บ่
ใส่ดอกคำหมู
เอาไปใส่เลยบ่ เออเดี๋ยวขอยืมใส่ก่อนเด้อ เดี๋ยวรถคันใหม่จะมาขึ้นเด้อระวังขอไปขอรถเจ้าไปใส่ก่อน นี่บอกคู่มือกับพรบเนาะ เป็นไง รถต้องสอบยังแน่นี่เห็นยังแน่นี่
ล่างกับล่างล่างกับเป็นน้ำมันเคียงนะครับหมู
ล่างก็เป็นน้ำมันเครื่อง นะครับไปเลยเนาะแบตเตอรี่เป็นไงแบตเตอรี่
มันเป็นยังดีอยู่ถ้าได้อยู่
แบตเตอรี่ดีๆอยู่บ่
ถ้าไปได้หรอ
อ๋อ เอานี่ครับ ก็รถคันนี้ฮะระหว่างที่ยังไม่มีรถใช้ก็ยืมของพ่อไปขับก่อนนะฮะ แอดมานาก็จะเอาของพ่อไปขับก่อน เอาคู่มือไว้ในเก๊ะก่อนนะ มีตังค์20 บาทด้วย นี่ฮะ เป็นบีโก้นะ โอเคนะครับ พอได้ใช้อยู่นะครับ ก็เป็นรถที่น้องสาวซื้อมาไว้ให้พ่อขับเนาะ แต่ว่าช่วงหลังก็พ่อก็สุขภาพไม่ค่อยดี จอดไปเฉยๆนะครับ แต่ปนาก็ใช้คันนี้ไปก่อนนะครับ ระหว่างนี้ ไปใช้ยี่บ่ได้มานี่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฮะ เพราะว่ารถจอดไว้นานฝุ่นเคอะเลย เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
นี่ตานั่งสิเด้อ
นั่งดีพอเฮ้ยแล้วแม่ใส่แม่พออ้าวเขาไม่ได้ปิดไฟแล้วไม่ได้ปิดไฟทางไงบ่โอ้
รุ่นไหนครับ1,200แล้ว
มีอย่างไรมีปอท่ออยู่ป่ะ
แล้วพอหมดหัวนี่ยังออกมา แต่ตองมีอยู่ของอยู่ข้างบน อันนี้ของญี่ปุ่น 1,200
ประกาศได้อีก
พอหมด คูริโอ1,100
อันนี้มันยังปอท่อป่ะเนี่ย
บางจากครับ
เออเอาบางจากก็ได้
จากเนาะ1,100
เออ
ของบางจาก
พร้อมใส่กองป่ะ
เบิดทุกอย่างเฮ็ดเบิด
อ๋อ
ใส่กล่องพร้อม
ครับผม
เอาใส่กล่องพร้อมเติมลมพร้อมเติมน้ำกันพร้อมโอ้เฮ็ดเบิด
ครับผม
พี่หอบแบตเตอรี่เนาะ
เอาฮอดกล่องอากาศกล่องแอร์
จะมีกองแอร์ขายอยู่ป่ะ
ผู้มีไหมผมก็ได้ไปซื้อเลย เอาอยู่เอาของผมปะ ของผมโอ้ยโก้ผมซื้อมาสองอัน
อันจักบาทของเจ้า
เดี๋ยวอยู่ว่า
เออ
มีกล่องแอร์ด้วย
เออหันละมองหันละแต่ว่าเขาอยากถอดออกมาแล้วมั้ง
เอาผู้หญิงถอดออก
มีป่ะ
มีไหมตัวนี้
มีป่ะ
โอ้ยมีอยู่เป่าดิเป่าเอา
เออโอเคโอเคหัน
สั่งมาใส่รถผมกับวิโก้เจ้า
อ๋อ
สั่งทั้งเน็ตได้สองอัน
อ๋อ
ซื้อน้ำร้านแพงดิ คุณแกซื้อร้านอะไรน่ะ
ฮะ
200หลานเป่าได้อยู่เป่าเอา
อ่ะนี่ก็ช่างเนาะ รถนี่มีน้ำมันเกียร์ป่ะฮะ
นี่มันเกี่ยวเพิ่งหายมีหมดแต่มันใครเปลี่ยนมาอีกโดน
รถมันเป็นนึงเนาะ
ไม่รู้
หามันโล
มาเปลี่ยนเลยเป็นชุดเกียร์ให้นะ
อ๋อโอเคโอเค
900 บาท
เออ หาหมื่นโลแล้ว เอา ดูฮะ จอดไว้ฝุ่นเคลอะเลยนะ ฝุ่นเคลอะเลย เอาไปใช้ก่อน นี่ก็มา
เอาเขาแย่งผมสมมติว่า เจ้ากินอยู่ว่าเจ้านั่งอยู่นี่ก็ไป
กินที่ว่ากาแฟ กินเอาไหม
กินกับนั่งขายอยู่นี่ก็ได้
หัวนั่งหากินกันเนาะ
เออไหม
ไป ตลกมาเลย
มามาจับมือเจ้า ระวังระวังระวังรถระวังรถเลย เก็บไปเลย
ไม่ได้ใส่แว่นตา
เอาย่างแม่มาดิ
ไม่ได้หรอก
มา ย่างเลยเร็ว เอาละครับ
โอ้ตัวนี้ภาษาเถอะจะนึกว่าบิดรถขึ้น
เอามาดิ
เดี๋ยวไปสร้างน้ำ กาแฟสองแก้วเอาซ่อมมาเน่าอันนี้เนาะ
พ่อกาแฟยัง
แค่คือกินนะครับ
แค่ไปกิน
มันบ้านโดนแล้วมัน
เขากินกาแฟขมเลย
เออข้าวคนรถ ข้าวมะนาวง่ายๆนะ เอาซื้อ
โอ้
นี่ไว้กินน้ำมันที่เหี่ยวกันไป สั่งเถอะเลย นั่งขาถือเลย
เอาพ่อนั่งดิพ่อ เอาลมให้ เพลงได้พอ เพลงได้
ดูสีหลอมเลย
<laughs> ยาก ก็วันนี้ก็เช็ครถเช็คลาเตรียมเดินทางนะครับวันนี้ก็ เช็ครถเช็คลาเตรียมเดินทางไปกกอกเนาะวันนี้ได้รถของพ่อนะ เอาไปใช้ที่กกอกระหว่างที่ยังไม่มีรถใช้นะครับก็ดีกว่าไม่มีใช้นะครับ วันนี้พ่อให้เอามาใช้เพราะว่ารถจอดไว้นานแล้วไม่ค่อยได้ขับ นะครับ แม่ก็อยากให้เอามาใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับระหว่างที่ยังไม่มีรถใช้ก็ใช้ของพ่อของแม่ไปก่อน เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับมาเอารถไปใส่ยุคกอกครับผม